ลองดู
Hellpod launch initiated.
เมื่อกี้ลุงหันหน้าไหมวะ
ไม่ได้มอง ระยะประชิดนี่คือหวังพึ่งบล็อกการ์ดอย่างเดียวเลย
แล้วจริงหวังมึงตอบ
หวังพึ่งใครนะ
มึงนะพี่
เหรอ
มันหลังใช่ไหม ไอ้เหี้ยอะไรวะ
บ้าน
โลกอ่ะ เดี๋ยวจะเอาอะไรลงก่อนสามแปดศูนย์ถูกปะ
ใช่ใช่ครับไปสุดลงก่อน ทุกคนกด active ยัง
กดมันผมกดแล้ว หรือปาเลเซอร์ก็ได้
เลเซอร์เริ่มเลยเหรอหนูขอเก็บที่หลังไว้ที่หลังได้ไหม
เออ ฮะ อะไรนะ
ผมมีสามแปดศูนย์ป่ะ
หนูขอเก็บก่อนได้ไหมไม่มี ปาเลยปาก่อนเลย
ไปทางเองไปทางขวาพี่ไปทางซ้าย
อย่ามั่วดิ หมายถึงแมลงอะนะ ไม่มั่วเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ตองหลังเข้า
อืม
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เรียกญาติอีกแล้วไอ้เหี้ย แคทเล่งยิงสิยัดแม่
ไม่ไหวแม่งเยอะเกิน ผมวิ่งวิ่งกระโดดมา โอ้ โหเหี้ยหลังแม่งล้านเลย
จริง
ลองถอยมา ถอยมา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 ผม โอ้ยเหี้ยตรงนี้ก็มีอีก
โอ้โห เฮ้ยจบ
เอาเฮ้ยจบว่ะ
เออช่วยกูด้วยครับ
เดี๋ยวตัวเหี้ยอะไรตามน้อง
ช่วยกูด้วยครับเทียบเลยครับ
ถอยมาพี่ถอยมาพี่
ขออนุญาตอุ้มไข่สักครู่
ยังยังมีความพยายามในการอุ้ม
เดี๋ยว Intel ตัวหนึ่งอะ
เอ่อ ขอเอาไข่ไปส่งบ้านสักครู่โอ้
เอาเลย ไม่ต้อง
กู อะไรใหญ่ๆข้างหน้ากู
มันจะมาล่อกูแล้วอือหือ
เหลืออีเทล มี
ก็ยังจะอุตส่าห์วิ่งมาควิดอีก
อะไรอีกอะยังไม่ตายอีกเหรอ
โอ้โหเหี้ยอะไรก็ได้ไอ้สัตว์เยอะ
อืม
สามแปดศูนย์ลงขวามือนะพี่
อือฮึ
โดนที่บ้านก่อนนะ
อะไร
มันก็จะเป็นความคิดที่ดีนะ
อะไรนะ
มันก็จะเป็นความคิดที่ดีนะหนูค่อยเอาไข่มาส่ง ไม่ได้ประชดมันคือความคิดที่ดีจริงๆถอยมาก่อนก็ได้ถ้าไม่ไหวอ่ะ
เอาถอยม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 า ถอยไปลงเอสองก่อน โอ้ย โอ้โหเฮีย คอนโบก็โอเคอยู่
แต่อย่าไกลเท่านั้นนะ
อืม
ข้างหน้ากำลังมา
เนี่ย
โอ้โอ้โอ้มาทางไหนมาทางไหนเนี่ย
เฮ้ย ตอง
โอ้
ไอสัตว์
ลองหนนะดิโอ้
sorry โทษที
อืม แล้วกูก็เป็นซากได้ทุกรอบเลยไม่รู้ทำไม
ตัวใหญ่มาก เวลาหน่อยชาร์จอยู่ เออสุดแล้ว โดนน้องกูแม่งพ่นยิดใส่หัวพี่กู ลองซ้ายระวัง หลังเข้าแล้ว เออลอยไป หลุดไปหมดไอ้เหี้ย เอาทุกคนก็ ขอบคุณนะพี่
อืม
กูจะลงมาช่วยพี่กูแม่งแบ็คบาร์อัดกู อย่าทุยอ่ะ ตอนเนี้ยรู้สึกอยากเปลี่ยนเลเซอร์เป็นเอเทคมาก อ้วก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  ตัวเล็กระวัง
มีตัววิ่งไปหาพี่ตอง
ใครวิ่งมาหากูอีก
ตัวเล็กก็ดี
ถึกแท้วะ
เออสิ สามสิบนาทีโล แม่งคือแบบ อ่ะเดี๋ยวผมปาอันนี้เข้าไปเลยก็คือ เกียร์ซ้ายแบบเด็กขี้เกียจ ผมคือมันเอาตรงนั้นไม่เคลียร์ไฟดีกว่า ใดๆมากเลยตอนนี้
เอาไปเท่าบาลาดนะนะ
ใช่ไอ้เหี้ยที่หายช่วยด้วย
อะไร
แตน เหลือตัวนึง โอ้โอ้
อืม
โอ้โอ้ชิบหาย พวกจอ โอ้ชิต
ใครมาอยู่ข้างเครื่องกู
เกิดเรื่องเนี้ย
กำลังต่อเตอร์ติส
ไว้
เออใครก็ได้มาต่อเตอร์ติสแทนทีดิไม่มีสมาธิเลยเฮีย
ไม่ใช่ท่าน ไม่ตาย
ไม่ล้มไม่ล้ม
โอ้ย
ไม่ล้มกระสา เออกูโดนอะไรวะเนี่ยโอ้ย
เอาแล้ว
ไปท่านลง
โอ้
หางอิมเพลหางอิมเพล
ไปแล้ว
กูว่ากูโดนอะไรวะ
โอ้โอ้ชิบหายแล้วคุยได้ อ๋อ
พี่ตองข้างหลังมันกัดตูดพี่แล้ว
เออเห็นแล้วตูดกูอยู่
มันไหนวะ
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
กูจะไปถึงไหมเฮียแม่งตามกูไม่หยุด
เดี๋ยวนะวิ่งไปโยวิ่งไปโยวิ่งไปโย ยิ้มพ่อมึงเหรอ
ตายอย่าง
ยังไม่ตายไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ตายแล้ว
อ่าเดี๋ยวทุกคนครับเราจะเหนื่อยยิ่งขึ้นนะ
เออเรฟอร์ด้วย ถ้าว่าง
โอ้โห
อะไร
มันมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะ ทำไมกูเหมือนลงกลาง walking ballad เลยวะเออ เออเออ
มึงมาทำไมเนี่ย มากพี่
กันด้วย
เออลงไป
เขาวุ่นวายกับตะกแตนตำข้าวอยู่รอแป๊บ
เอาอย่าเพิ่ง
กูเปิดแล้วแล้วกูก็บาดเจ็บแล้วอ้า
โอ้ย
มันเหลืออีกรูนึงไม่ใช่เหรอเออหมดแล้ว
กูเปิดไปแล้วกันเมื่อกี้
ต่อเนี่ยอ่ะแล้วพี่โอ้โห
โอ้พ่อตายเหี้ย
โอ้เสียงอย่างนี้
โอ้ชีวิตกู
ไม่ใช่แม่
รอบเลยเฮีย
ฮะ ตัวเฮียอะไรน่ะ อ๋อ ชาร์เจอร์
ลุกแล้วมั้ง ไอ้เหี้ยลูกหมด ไปตองซ้ายเยี่ยม นี่เหรอวะ โอ้ย
สามแปดศูนย์
ตัวเหมือนกันเอาไปเลยอีกนิด โอ้ยหลังเพียบหลังเพียบหลังเพียบตามอาโฟรัวๆตามอาโฟเลยตามอาโฟเลย ไอ้นั่นมันอยู่ไหนวะที่ปั่นไฟแล้วทำไมข้างหน้ามันเขียวขจีอย่างนั้นวะ เหตุเหรอ
ใช่
ไม่ใช่เหตุหรอ เขียนด้วย เจ็ดอยู่นู่นนะร้อยกว่าเมตร
ไหนวะ
อีกยาก
ไปให้ท่านโอ้โห
เออสวย มันมันทำไมมันทำหมุนอยู่วะ เก็บสองต้นหรือไง
มีตรงนั้นอ่ะ
หัวกู
โอ้ไอ้เหี้ยไปให้ท่านยังตามกูอยู่อีกเหรอ
โอ้โหเหี้ยไป
ฟิวไปแล้ว
ได้ปะ
อ้า
เฟซบาร์ช่วยคุณได้
โอ้นก
โอ้ย โอ้ยแต่วันนี้เหลือพอ โอ้ มันมีของแล้ว เอาปลาดิไอ้เหี้ย
โอ้ Charger โอ้ my god
โอ้ยมันเยอะจังวะ
กูรู้แล้วว่ามันเขียวเพราะใคร Charger พิษ อยู่นี่
โอ้ย เหี้ย วะใครเรียกแก๊สโอ้โหหายแล้ว ติดลังโอ้ย
ระวังหัวดีๆนะทุกคน
ทำไม
แคทลิงอะ
ปล่อยแม่ง
หัวจะขาดไม่รู้ตัวนะ
นี่คาซ่าอยู่นี่
ไม่เป็นไรเรียกมาแล้ว ไปไหนมาพา
หรือเปล่า ไอพีสี่
ไปไหนต่อวะเนี่ย จรวด จรวดอยู่ไหนนู่น
มันอยู่ในเมือง
งั้นเนี่ย
เลเซอร์ไหม
โอ้เช็ดโดเลยโอห้าบาท
เขาเห็นอิมเพล โอ้
โอ้
ไม่ตาย
โอ้ยแล้วทำไมมันเอา โอ้ยเหี้ย มาแปดศูนย์
ไปให้ท่าน
โดดอยู่ มาแล้วไอ้โอ้โหพี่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 ช่วยด้วยโอ้
โอ้ โอ้ชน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 กูอย่าชนกูอย่าชนกูยัดแม่
จะเรียกอะไรหรอวะโอ้ห้าร้อยโล โดนอีกแล้ว
มันจำเป็นต้องใช้นะ
กูเจอกากูเจออะไรเนี่ย
ชาร์เจอร์
เพื่อนเปิดเรียกว่า
เปิดอยู่
เจอกันเงี้ยเลย กูจะตายก็
อู้
กูแค่ยิงยิงโอ้โห โอ้ โห ดอก
อะไรคือยืนจ้องหน้ามัน
นั่นตัวเหี้ยแล้วแหละไอ้เด็ก พี่จ๋ามันมาอีกแล้วจ้า
โหลดแป๊บแป๊บโหลดแป๊บกำลังโหลดอยู่
ป้ากูอยู่ไหนสิ
ตาย
อย่างสิ้นเชิง
พี่ไอ้อ้วนมันกำลังเข้าทางซ้ายพี่นั่นน่ะ
ใช่ดิถ้าแก๊สดักอยู่เนี่ย ไม่ใครรีพักพายใกล้ๆแถวนี้ไม่มีหรอก
อยู่นี่ไง
นะ
ขึ้นมาบนนี้สิอยู่บนนี้
เออ โอ้เดี๋ยวก็คือ มาเป็นจองไอ้เนี่ย เอสาม ยูทชิวแพ็ค โอเคได้
เอาวิ่ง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 
ชอบเหี้ยอะไรเลย เน้นทีนึง
Freedom has prevailed. Now head to the extraction point.
ยังมีกระต่ายมาแวะเอาอะไรไปก่อน
ได้ยินเสียงแล้วอดไม่ได้
อืมจริง
หนูไม่รู้ว่าหนูอุ้มไข่ไปถึงเบสได้แล้วหนูหนูหนูพอละ
เออ
แต่ super sample เราครบ
ก็เดี๋ยวน่าจะได้เพิ่มอีกพอได้ไข่
โอ้ยอยากจะโยนธนูทิ้งแต่ก็ ไอ้เหี้ย
เออจบจบเนี่ยกูโยนทิ้งแน่ๆไอ้เหี้ยลูกซองเท่านั้น ไม่ทันแดกไอ้สัตว์
ลูก
ไม่ทันแดกแบบนี้
มันน้อยอะแหละ มาอะไรเหี้ย มาพอไปไททันเลย
รอมัน
เอาละ
เกิดอะไรขึ้น
ฮะ
โอ้อะไรข้างหลังกู
โอ้ชิตอะไรน่ะ
สามแปดศูนย์
โอ้โหโอ้โห
อ๋อ ฟักฟักไม่ลาย
กด
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้วะ
ไม่ กูไม่ไม่ทราบเลย กูไม่ทราบจริงๆ
นั่น
เออ
แล้วปลาแล้วปลาเรียกกูลงเลยแปด พันจมูกพี่เหี้ย
เกิดความสงสัยในใจ
คือแบบกำลังนั่งกำลังจะเล็งอะไรสักอย่างแล้วแม่งโดนเหี้ยลูกยิงหลังพิ้วตุ้มตายเลยแบบ
ให้ความรู้สึกเหมือนตอนที่เขาโดนเออ คุณชื่ออะไรนะพี่
ไม่รู้ กูอัดอยู่ด้วยไอ้เหี้ยกูบอกเลย
ให้ความรู้สึกเหมือนตอนโดนอะโตเมตัมอัดหลังอะ
อ่า กูบอกเลยหนึ่งทางไอ้เหี้ย
โอ้มัวอิมเพลกำลังมา
โอ้ร้อยโลไอ้เหี้ย
ตรงไหน
ตรงแดงๆอะแหละเออ
อืม
โอ้ โอ้พิษพิษ
กูตายเพราะอะไรวะ
เอาไปพี่เก็บทุกอย่างแล้วขึ้นบ้านนี้
ติดพิษไอ้เหี้ยติดพิษ
เอาหนูวิ่งเลย โอ้กูโดนอะไรอีก
พีท
พิษไงพิษไอ้เหี้ยพิษ
อย่าอยู่ตรงนั้นกูอิบ
โอ้ยเย็ดแม่มาอีกแล้ว
เออ
ทางออกไม่อยู่แค่นี้ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้แค่ไอ้สัตว์
ไม่รู้ทำไม
เอ้
เอาเก็บของครบ
ย
เอา
ยัง
เออ ยังไม่ครบ
ไอ้บิวมึงโกรธเหี้ยอะไรกูเนี่ย โอ้ย
ไปอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ใครอยู่ที่หนู เพื่อนแล้ว
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นขึ้น
อ่ะสี่อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะสี่ เออ
Extraction complete. Pelican one beginning ascent.
คืออยากจะช่วยนะแต่แบบไอ้เหี้ยมือกูถือค้อนโบไง
มึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูไอ้สัตว์ อะไร
คือ
เออ
คนนึงก็ยิงหลังกูระเบิดอีกคนนึงแม่งก็ปาแก๊สตรงทางออก
คือเขาไม่ได้จะปาแก๊สตรงทางออกเว้ยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตาย ตายเพราะห้าร้อยโลแล้วแก๊สตก
อ่ะ Democracy
โอ้ย
กูตายเพราะห้าร้อยโลแล้วแก๊สตกจ้ากูไม่ได้ตั้งแต่จะปาตรงทางออกจ้า กูบอกเลยจ้า
แต่ละคนไอ้เหี้ยคนนึงก็ยิงหลังกูทำตอนกูกำสามแปดศูนย์ก็มันจะ
จะโทษเขาไม่ได้
กูกูกูมีแต่คำถามมาแบบ
<laughs> มีคำถามต่อไปเลยสองด่าน
กูกูกูขอโทษ กูนะกูออกเกมแล้วกูดูอีพีที่เกิดตีอะไรขึ้น
เดี๋ยวค่อยดู
กูหงุดหงิดสัสๆเลยเกิดเหี้ยอะไรขึ้น